เออ ไม่ได้เข้ามานานมากเลยนะเกมนี้ ดูสิ มีอะไรอัปเดตมาบ้างนะฮะ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ทุกคนพี่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะรอดูคลิปเกม Super Sus กันอยู่ใช่ไหมครับ มานี่มานี่มานี่ตามผมมา ซึ่งวันนี้น่ะการกลับมาครั้งนี้ก็ เราจะมาเล่นบทบาทที่ไม่ธรรมดานะครับ ซึ่งบทบาทที่จะมาเล่นก็คือเป็นนักล่าฆ่าหัวเนี่ย จัดมาห้าบัตรถาวรตึงๆอ้าย ถ้าพูดถึงบทบาทที่พี่ยังไม่ได้ cast ก็มีเยอะมากนะ ไม่ว่าจะเป็นนักหุ่นเชิดเอ้ยเกมเอ้ยคลิปหน้าเป็นนักหุ่นเชิดดีไหม เชื่อว่าแบบนักหุ่นเชิดน่าจะมีโอกาสที่แบบว่าคนดูอาจจะชอบนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีพี่ก็มีไปแล้วหลายบทบาทนะครับ ถ้าเกิดว่าน้องๆนะครับ อยากจะได้บทบาท น้องๆก็ต้องคอมเมนต์คลิปนี้ว่าอยากได้บทบาทนี้ไปเพื่ออะไร แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าน้องๆไม่กดไลค์เนี่ย น้องๆอาจจะไม่สมคำปรารถนานะครับ อันอันนี้หมดสิบห้าคนนะฮะวิคนเยอะจัด ตานี้ขอให้ได้เป็นแฝง พอดีหิวเลือดนะครับ ใครแย่งสีแดงพี่ไปไปเนี่ย โอ้ ถูกคู่เล่นคนอื่นใช้แล้ว ทำไมล่ะ ไม่เป็นไร เราจะมีสีทับทิมแดงนะฮะ อย่างน้อยก็มีชื่อสีแดงอ่ะ เออ เฮ้ย เกมเริ่มแล้ว มาดูสิครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น มาแล้ว
ทุกอย่างมีราคา แม้กระทั่งชีวิต
มีราคาแม้กระทั่งชีวิต มาดูซิว่าราคาพวกนี้จะขายได้กันเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นหมดสิบห้าคนนะครับ มาเวล มาเวล อือหือ อุ้ยอยู่ด่านนี้ด้วย
มีหมอเจอศพรอหมอ
โอ้ มีสาว มีสาว เฮ้ยเราล็อกสีเขียวนะ ล็อกสีเขียว ปิดไฟเลยฮะ อืมอืมอืมปิดไฟฮะ ปิดไฟ เฮ้ย เขียว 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 อุ้ย นี่มีคนเห็นเหตุการณ์ สวย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย นิ่งว่ะ นิ่ง เอ้า เผลอกด เอ่อ
โหวตมันออกไปเลยไอ้ทับทิมแดงเนี่ยก็บอกอยู่ว่า
ไม่ไม่ ไม่ไม่รอหมออ่ะ เอ้ย ที่แบบ หมอไม่มาสักทีอ่ะ
เพื่อนเราบอกว่าเพื่อนเราเป็นหมอแล้วเพื่อนเรากำลังเดินมา
ใครใครเป็นหมอไม่มาเลยอ่ะ
เพื่อนเราก็บอกอยู่เพื่อนเราเป็นหมอเพื่อนเรากำลังเดินไปแต่เราไม่บอกหรอกใครเป็นหมออ่ะ
ใครเป็นหมอบอกได้ไหมอ่ะ
นะ
ไม่ทีหลังจะได้รอไง
มันจะตายดีจะตายดี
เอ้ยเราก็ลูกเรือเหมือนกันเนี่ยเรารอหมอหมอไม่มาไง กลัวแบบนักล่าค่าหัวมันไหลอ่ะ
ถ้าถ้าเราบอกว่าเราถ้าถ้าบอกถ้าบอกคนอื่นว่าเราเป็นหมออ่ะ คนอื่นก็จะมาฆ่าไง
อ๋อโอเคโอเค เราเพิ่งมาเล่นวันแรกอ่ะ
โอ้เพิ่งมาเล่น
เราเราไม่รู้เราไม่รู้เราขอโทษด้วย
จัดเต็มมากเลยเพิ่งเล่นวันแรกดู คนที่เล่นมาอย่างนานแต่งตัวแค่เนี้ย
เลเวลนั่นเลเวลเจ้าของอะซัก
อย่าอย่าอย่าด้อยค่าตัวเองสิมันไม่ดูไม่ดีนะเว้ย
ผมรอหมอก่อนนะ
ใจเย็นดิบ้าหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าว่าตัวเองอย่างนั้นดิ
จีนคน เปล่า
ใครเจอใครถ้าใครโหวตนะจะเตะออกโรง
หูน่ากลัวจังเลยปิดไมค์ฮะ จังหวะนี้คือตั้งใจเล่นนะฮะอุ้ยเห็นงัวน้อยไหมฮะวัววัวโอ้โหเนื้อน่าจะอร่อยนะครับ นี่ไงสีน้ำตาลมาแล้วโอเคห้องนี้เป็นห้องอะไรวะเนี่ย อ๋อห้องแอดมินโอเค นี่สามารถดูได้ว่าใครเดินผ่านที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ ปิดไฟแป๊บ โอเคครับ เป้าหมายเราอยู่ข้างบนเนี่ยวิเป้าหมายกำลังลงมา เปิด มาแล้วฮะมาแล้วฮะเป้าหมายมาแล้วฮะ โอ้หาจังหวะยากจัดเลยว่ะ น้ำตาลอุ้ยห้าวิหมดแล้วว่ะ โอเคโอเคอยากกิน ฮัลโหลเพื่อน ช่วยกันกดช่วยกันกดสติกเกอร์เร็วเร็วช่วยกันกดสติกเกอร์ ช่วยกันกดสติกเกอร์ โอ้โหกูตาย ไม่โอ้โหอะไรไปเนี่ยสวัสดีครับฝากตัวด้วยนะครับเพิ่งเล่นมาเลยนะครับฟู
เราเองเราใจเกเร เรา
ในบทบาทเลย บทบาทเลย อืม
ทุกอย่างมีราคา
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
แม้กระทั่งชีวิต
โอ้โหปีกปีกปีกบังแล้วเนี่ย ปีกบังโฉมหมด โอ้โห หมดกันเลยความสง่าวิวิวิเริ่มแล้วเหรอเริ่มแล้วเหรอ แป๊บนึงไอ้นางฟ้าใช่ไหม ไปไหน โอ้โหไวจัดเลยอะ
มีสองลูกใช่ไหมว่าใครค่ะ
ไอไอม่วงจำเราได้
ปาดกับดักวะเนี่ย
เดี๋ยวอาจจะ
ไหม
เดี๋ยวอ่อนอาจจะฆ่าแล้วทีนี้ก็มากดโหวตก็ได้นะ
อ่าคือเราไม่รู้เราโหวตข้ามนะอย่าอย่าฆ่าเรานะอย่าฆ่าเรานะ เราเพิ่งมาเล่นเป็นวันแรกอะ
เชื่อมากเลยครับคุณเล่นเป็นวันแรก
ไม่เป็นอะไรเพื่อนเดี๋ยวเราล้างแขนให้
ไอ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 เหลืองไอเหลืองไข่มึงเล่นเป็นวันแรกมึงได้ชุดขนาดนี้เลยเหรอ เออจริงด้วยโคตรหลอก
เออเติมไปกี่ล้านเนี่ยโอ้โห
เออมึงไป
ไม่เยอะไม่เยอะประมาณห้าสิบสตางค์ ปฏิบัติการครั้งนี้คือเพื่อนเรารอดนะครับถือว่าไม่โดนฆ่าตายเอ้ยไม่ได้โดนโหวตทุยไม่ได้โดนโหวตออกนะ ดูซิเป้าหมายคนนี้คือสีน้ำตาลน้ำหวานคนดีค่ะ ดีไหมคะตัวเอง เดี๋ยวดูซิ อยากจะเคี้ยวเหลือเกินเห็นขาสั้นๆแล้วแบบรู้สึกหิว หิวจัด สิบวิเจอกันน้อน น้ำหวาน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 จ้ะ น้ำหวานจ้ะไม่ทันมาโอ้ไฟแม่งเปิดก่อน ฮะ ปาดดิฮะรออะไร โอเคไม่ได้ปาดกับดัก รอดอยู่รอดอยู่บ้างรอดอยู่บ้าง
อยู่มันก็หน้าจอขาวแล้วก็มีคนตายอ่ะ
โหเพื่อนทำไมเพื่อนไม่รอหมอฆ่าเอง
สองคนเลยวะ
report เอง เยี่ยมมากบี
อยู่ๆเดินอยู่ดีๆมันก็หน้าจอขาวแล้วก็มีคนตาย
หนึ่งไอบีสอง เราก็อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าเราไม่ได้ถูกฆ่านะ มันมีสีอะไรไม่รู้นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องขาว
แต่คือแบบ
เดี๋ยว
อ่าแต่คือแบบมันทำไมนายไม่รอหมออ่ะเผื่ออาจจะได้แบบข้อมูล
มันไม่
เดี๋ยวพึ่ง
ไง
ไม่ได้เหี่ยวคนฆาตกรรมอะมันหายไปดิ
พึ่ง
นายก็ต้องไปวิ่งตามดิวิ่งหาคนที่มันปาดไง ตายสองรอบแล้ว
โอเค จะให้ปวดใครไหมเนี่ย
คนบริสุทธิ์ตายไปสองรอบคนตายไปสองรอบแต่คือไม่ไม่มีวี่แววแม้จะจับแฝงได้เลยนะฮะอือหือ ทำไม ทำไมตานี้คนแบบ คือคนใช้กันคุ้มจัดเลยต้องตายสักกี่คนแน่คุณถึงจะรู้ว่าใครเป็นคนฆ่า มาแล้วครับเป้าหมายต่อไปคือที่ยอดเยี่ยมสีแดงซึ่งตอนนี้เราก็กำลังตามกลิ่นไป อุ๊ยอุ๊ยเขามีซิกแซกซิกแซกซ้าย มาแล้วโอ้โหอยู่กันเยอะจัด คุณไม่กล้าปาดอะไรอย่างเงี้ย ฮะ เอ๊ะ
เอาไม่มีนักต้มตุ๋นนะจะหดทำไมหรอ
นั่นดิไม่มีนักตุ๋น
ทำไมคุณอยู่ใกล้ๆศพอะแดง
ไม่ไม่คือคือคือไม่รอหมออ่ะ
เราไม่ได้อยู่ในห้องไฟนะเราไม่ได้อยู่ใกล้กับห้องไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เห็นแดงอยู่ตรงศพอะแล้วมันกระตุกอะแล้วก็แดงก็กด report อะ
เออฆ่าปุ๊บ
เรา
ฆ่าปุ๊บแล้วก็ report ปั๊บนี่โดนกับดักหรือเปล่า
เขียวอ่อนทำไมถึงไม่โหดหรอ
ใครอะ
ก็มึง
เรียบร้อย <coughs> เฮ้ยสีแดงเห็นนะเนี่ยว่าสีไอ้นี่เป็นคนฆ่า แต่ไม่เป็นไรเราได้ทำการฆ่าปิดปากไปเป็นที่เรียบร้อยเออ น้องหวาน น้องหวานสดๆจากเกาหลีใต้ อยากจับชิมของหวานแล้วว่ะ โอ้ย ทำไมเพื่อนไม่ปิดไฟ นักล่าฆ่าหัว มาแล้วครับ กำลังแบบเพลินๆเลย ตามไป ได้รายงานมาว่า โอเคโอเค ปาดดิเพื่อนสวย เอาเกมจบ อือหือ อย่าฆ่าเรานะอย่าฆ่าเรานะเราเรา เราเพิ่งมาเป็นวันแรก
ผมสีเขียวครับผมสีเขียวผมเป็นสีเขียว
เมื่อกี้คือว่าอะไรนะผมสีเขียวใช่ไหม ผมสีเขียวผมสีเขียว
ทุกอย่างมีราคา
ผมสีเขียวแต่น่าเสียดายคือ สีม่วงสีม่วงต้องไปก่อนแล้ว ได้อยู่ฮะได้อยู่ได้อยู่ เอาเฮ้ยเปลี่ยนเป้าหมายซะละสีเขียวอยู่ไหนจ๊ะสีเขียว ไม่ปาดหรอกไม่ปาดหรอก ไม่ปาดไม่ปาดเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เจ้ายังไงเจ้ายังไง อย่าตามได้เปล่า อะไรจะทำนายฉันหรือ ไม่ ปิดอือหือ อุ้ย เออ เชี่ยตะกะแดก โอ้โหตะกะต่อหน้าต่อตาเลย หิวอะไรตอนนี้ เออเราเป็นนายอำเภอนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรับไม่หมด
ฟังก่อนเดี๋ยวเราเป็นนายอำเภอเราเห็นแบบ
เป็นคุณหมอ
เราเห็นไอ้สีขาวมันกินน่ะมันกิน
เราเป็น หมอเราเป็นคุณหมอ
แล้วพอเรายิงปุ๊บก็มีคนโผล่ออกมา
ไอ้สีขาวมัน กับเราแบบเต็มเต็มเลย
เรา
สีขาวมันเป็นตากะไง
หมอสีม่วง
ไม่กูพังวะเนี่ยเฮ้ย
เราไม่ได้บอกเราไม่ได้บอกเราเป็นเกย์
ไม่กูพังวะเนี่ย
ผมอยู่ห้องพยาบาล
ใครเป็นเกย์
อยู่จากนี้นี่แล้วก็
แล้วจะมาบอกผมเป็นเกย์ครับ
อ่าขาวขาวมันเป็นตากะเราเป็นคนยิงให้
หมอทหารเรือพันล้านแสนล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมเป็นทหาร
ผมเป็นทหารล้านเปอร์เซ็นต์ อ๋อโอเค ถือว่าจบได้ดีนะครับ จบได้ดีจบได้ดีจบได้ดี อะไรครับ สีซากุระ เป็นเป้าหมายต่อไป นี่ไงอุ้ย ไขมันน่าน่าจะอร่อยนะฮะ อืมอร่อยชัวร์ นั่นมันเนื้อ เอ ห้า เคลื่อนที่นี่ว่า ปิดครับปิดปิด แดก เนื้อ เอ ห้า ไม่มีคนเห็น ไม่ทันซะละ
ไอ้คุณสีเขียวไอ้คุณสีน้ำตาลคุณสีน้ำตาลอ่อนคุณมีอะไรจะบอกไหม
ไม่เนียนนะ
สีน้ำตาลน
มันมีคนอยู่
ครับครับ
มันมีคนอยู่ในห้องไฟไม่กี่คนเอง
กูผิดอะไร เงียบไว้เงียบไว้
แต่ไม่รู้ใครเป็น
เผื่อ นี่ไง
อุ้ยอะไรวะนี่
อ้า
อยู่ห้องพยาบาล
อะไรครับเนี่ย
เรียบร้อยฮะ โอเค เพื่อความ ลมลื่นในการเล่นต่อไป คือพี่จะ ปิดไมค์แล้วก็ปิดหูฟังเอาไว้โอเค เป้าหมายต่อไป คือคนนี้เองเหรอเฮ้ยนี่มันคนที่มันเห็นเหตุการณ์ที่เราไปฆ่านี่หว่าพี่จำได้แม่นเลยแต่ว่าเหมือนเขาจะดู ดูดูสีไม่ชัดนะฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หลบแป๊บหลบแป๊บ ไม่นะ อาชีพนักล่าฆ่าหัวกูไม่ได้นะไม่ <laughs> ไม่ทำไมกูโดนสะกดไม่ได้แบบนี้แบบนี้ไม่เอา ไม่มันเลยเด นักล่าฆ่าหัวผม นี่ไงเพื่อนมันยิง เห็นปะเพื่อนมันก็ปาดกูได้เห็นไหมเนี่ยสลับฝั่งทีไร